โดยภายในงานครับท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอารัธนาศีลห้านะครับ จากนั้นประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรคำใสกัลยาณมิตรสรพงษ์วรวิจิตร ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายพระทอดผ้าป่าบำรุงวัดนะครับ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายน้ำมันเชื้อเพลิงครับนำโดยกัลยาณมิตรวารุตกล่ำเสือกัลยาณมิตรพิมธิดาจันแจ่มนะครับและบริษัท Bright Trade นะครับซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของสามหนึ่งออเรกอนนะครับ จากนั้นก็เป็นพิธีกล่าวคำถวายโกมคประทีปนะครับโดยกัลยาณมิตรพยาวทองประภัยพักกัลยาณมิตรสุชาดาเนตรไทยและร้านอาหารมโนราครับเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรอรพันธ์กาติพีนะครับและกัลยาณมิตรผาดีจันทบัวศรีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ท่านประธานบุญพิธีทุกคณะ ได้มีการน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่ท่านประธานสงฆ์ ในภาพที่ติดตามรับชมนะครับก็มีการร่วมบุญผ่านระบบออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สามารถเดินทางมาที่วัดได้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถานำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีครับนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจให้แก่สาธุชนทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่วัดพระธรรมกายออเรกอนอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ